Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง และนี่คือ Alljit Podcast อยู่กับรายการ Learn and Share รายการที่จะพาคุณผู้ฟังนะคะ มาเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็อยู่กับมิ้นท์พนิดาค่ะ
มินพิยดาค่ะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของประเด็น Toxic Positivity หรือว่าการแสร้งว่ามีความสุขในวันที่ทุกข์ใจค่ะ พี่มิ้น
ใช่เลยค่ะ ในวันที่เราทุกข์ใจเนาะแต่ละคนก็จะมีการแสดงออกที่มันแตกต่างกันไป
ค่ะ
บางคนก็ร้องไห้กินไม่ได้นอนไม่หลับเนาะแต่ว่ารู้ไหมว่ามันมีคนบางกลุ่มที่เขาทุกข์ใจแล้วเขาก็เลือกที่จะเก็บความรู้สึกทุกข์ใจนั้นไว้แล้วแสดงออกเป็นความสุขแทน สิ่งนี้เรียกว่า toxic positivity ค่ะ เวลาคนอื่นถามว่าเป็นอะไรไหมเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆเราจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกฉันโอเคอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งนี้มันคืออะไร วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน น้องมิ้นเคยไหมคะที่บางครั้งเราต้องแกล้งยิ้มในวันที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคเลย
แกล้งยิ้มในวันที่เราไม่โอเค มิ้นเคยนะคะ และคิดว่าช่วยได้แค่ ให้เรายังอยู่ในสังคมนั้นได้ ให้เรายังใช้ชีวิตในวันนั้นต่อได้แค่นั้น แต่ถึงจุดหนึ่งการคิดบวกก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเสมอไป แล้วพี่มิ้นล่ะคะเคยไหม
เคยนะคะ
อืม
เรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะแชร์ด้านลบของเราออกไป บางทีเราก็กดความรู้สึกลบนั้นไว้ด้วยแบบความคิดบวกของเราแทน
อืม
เหมือนบางคนถามว่ามิ้นเป็นอะไรไหมโอเคหรือเปล่าเราบอกโอเคมากๆเลยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรือว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้แหละมันควรจะเกิดขึ้นแบบนี้แหละโดยที่เราไม่ได้ไปจัดการกับความรู้สึกของเราเลยเพราะว่าเราเก็บซ่อนมันไว้ภายใต้คำพูดที่มันเป็นพลังบวก
ตรงนี้น่าสนใจมากๆ และคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเนอะ
อืม
และอยากจะชวนพี่มิ้นแชร์ประสบการณ์อีกค่ะ ในประเด็นที่ว่าเมื่อคิดบวกทำร้ายเราค่ะ
อืม
อย่างมิ้นเองพอทำงานเกี่ยวกับสุขภาพจิต ด้วยความที่คอนเทนต์เป็นแนวฮีลใจ ทำให้เราต้องดึงตัวเองในเวอร์ชั่นที่มองโลกในแง่ดีออกมาใช้ จนมิ้นเริ่มติดการแสดงออกทางบวกค่ะ ซึ่งพออยู่ในช่วงที่มีปัญหามีเรื่องกระทบจิตใจ แน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็เป็นคนทั่วไปอะเนอะที่มีความคิดความรู้สึกและอารมณ์ทางลบได้แต่พอมิ้นติดการแสดงออกทางบวกไปแล้ว ทำเหมือนว่าเราโอเค เราไม่เป็นไร ทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุม กลายเป็นว่ามิ้นเริ่มรู้สึกสงสัยในตัวเอง เริ่มรู้สึกแย่ที่ เฮ้ย เหมือนเราหลอกตัวเองหรือเปล่านะ แบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
ที่น้องมิ้นบอกว่าน้องมิ้นเกิดอารมณ์ทางลบได้เหมือนคนทั่วไปเนาะมันเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดความรู้สึกทางลบหรือว่าอารมณ์ทางลบเช่นโกรธโมโหเสียใจ
อืม อืม
แต่ละคนก็จะมีวิธีการจัดการที่มันแตกต่างกันเมื่อเจอกับอารมณ์ทางลบบางคนเขาก็ร้องไห้ระบายแสดงออกไปเลยใช่ไหมคะแต่ก็จะมีแบบน้องมิ้นเนี่ยแหละหรือว่าแบบพี่ที่จะต้องเก็บความรู้สึกทางลบไว้ไม่ค่อยแสดงออกมา แล้วก็ที่น้องมิ้นบอกว่าจากตอนแรกอะยังไม่ได้
อืม
หลอกตัวเองด้วยคำพูดทางบวกแต่ว่าพอเหมือนมันเริ่มชินกับอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติมากๆเกิดขึ้นมาปุ๊บเราจะกดมันด้วยความรู้สึกทางบวก
อืม
แบบบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็จัดการได้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่เลยค่ะ
เหมือนว่าเรากำลังกดแล้วก็ซุกซ่อนความรู้สึกจริงๆภายใต้คำพูดบวกๆหรือว่าความคิดบวกๆมันก็มีส่วนหนึ่งเนาะที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแต่มันก็ไม่เสมอไปเพราะว่าเราไม่จัดการกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะสะสมจนบางทีวันหนึ่งเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเรากลายเป็นคนที่แบบมืดมนแล้วก็เย็นชาขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะบางทีการที่เราเป็นคนที่ใช้ความคิดทางบวกมากดความรู้สึกจริงๆไว้อะมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เย็นชาแล้วก็เพิกเฉยต่อสิ่งต่างๆรอบตัวนะ
อืม อืมใช่เลยค่ะพี่มิ้นมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าบางครั้งมันติดเป็นธรรมชาติไปแล้วซึ่งบางครั้งธรรมชาติตรงนั้นอ่ะมินรู้สึกว่าวัฒนธรรมก็มีส่วนเหมือนกันอืมเพราะว่ามินไปเจอกับประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
อืม อืม ค่ะ
เราอยู่ในวัฒนธรรมที่บอกให้คิดบวกอืมซึ่งในประเด็นนี้ก็อยากพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับคำว่า positivity culture ค่ะก็คือเราอยู่ในวัฒนธรรมที่บอกให้คิดบวกจริงไหม อืมอย่างมิ้นเองรู้สึกว่าจริงส่วนหนึ่งที่ว่าเราอยู่ในวัฒนธรรมที่บอกให้คิดบวกเพราะการแสดงความคิดความรู้สึกและอารมณ์ทางลบไม่ใช่สิ่งที่ถูกยอมรับในสังคมเราลองคิดถึงการร้องไห้ในที่สาธารณะดูแน่นอนว่าเวลามีคนร้องไห้สมมติว่าเราเดินผ่านเขาเราก็คงแบบตกใจแบบเฮ้ยเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นที่รู้อยู่แล้วว่าการคิดบวกดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราทำให้เราพยายามที่จะทำมัน
อืมอืม
ซึ่งบางครั้งก็อาจจะละเลยความรู้สึกที่แท้จริงไปแล้วก็ทำให้ปัญหาภายในใจไม่ได้ถูกแก้ด้วยแล้วสุดท้ายแล้วการฝืนคิดบวกก็นำเราไปสู่ Toxic Positivity ในที่สุดอืม
เออใช่มันคือคำว่าฝืนคิดบวกจริงๆด้วยนะ เหมือนเราฝืนที่จะคิดบวกทั้งที่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้อยากจะคิดแบบนี้หรอกแต่ว่าความคิดลบของเรามันไม่ถูกยอมรับในสังคมเหมือนว่าปัจจุบันมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ
อืม อืม
positive thinking เยอะมากๆถ้าเห็นเนาะ
อืมใช่เลยค่ะ
บางคนก็จะบอกว่าคิดบวกทำให้เราดีขึ้นทำให้โลกของเราสดใสขึ้นซึ่งมันก็มีข้อดีจริงๆเนาะแต่ว่ามันก็มีเส้นบางๆระหว่างคิดบวกกับหลอกตัวเองอืม
อืมใช่เลยค่ะ
ลองอธิบายกันอีกรอบนะว่า toxic positivity คืออะไร มันก็คือความเชื่อหนึ่งนะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสถานการณ์มันจะแย่มากแค่ไหน เราก็ต้องรักษาทัศนคติเชิงบวกไว้ มันเป็นเหมือนแนวทางการใช้ชีวิตว่า good vibes only อืมก็คือต้องรู้สึกดีเท่านั้น
อืม
แน่นอนว่าพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าการคิดบวกอ่ะมันมีประโยชน์ยังไงเนาะ ปัญหาก็คือมันไม่ได้มีแค่ประโยชน์เสมอไป แต่ toxic positivity จะทำให้เราปฏิเสธอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันลบ เช่น ความคิด ความรู้สึก การแสดงออก และทดแทนมันด้วยความคิดด้านบวก จนส่งผลให้เราแสดงออกว่ามีความสุขสบายดีแฮปปี้ แต่ลึกๆข้างในคือสาหัสมาก พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราสะกดความคิดด้านลบไว้ภายใต้การมองทุกอย่างในแง่บวก
ใช่เลยค่ะจริงๆเราคิดบวกก็เป็นวิธีการหนึ่งเนอะที่เราใช้จัดการความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของเราในวันที่เราแบบเจอปัญหา
อืม
ต่างๆ ที่ทำให้เราเกิดความเครียด ความเศร้าหรืออื่นๆ แต่แน่นอนว่าคิดบวกจนมากเกินพอดีก็สามารถนำไปสู่ Toxic Positivity หรือการคิดบวกจนเป็นพิษได้อย่างที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เนาะ ซึ่งมินได้อ่านบทความของ ชิกิ เดวิส จากเว็บไซต์ Berkeley Wellbeing Institute ค่ะ การคิดบวกจนเป็นพิษเนี่ยหมายถึงอย่างที่พี่มินพูดไปเมื่อสักครู่เลยว่ามันคือการปฏิเสธอารมณ์ทางลบที่เกิดขึ้นเนาะ
อืม
แล้วเราก็ฝืนคิดบวก ฝืนมองโลกในแง่ดี เพื่อปกปิดสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจ นอกจากนี้เนี่ยการคิดบวกจนเป็นพิษยังเชื่อมโยงกับกลไกป้องกันทางจิตหรือ defense mechanism ในทางจิตวิทยาที่ชื่อว่า suppression ด้วยค่ะ suppression ก็คือการพยายามซ่อนหรือกดความคิดความรู้สึกและอารมณ์ทางลบเอาไว้ ซึ่งถ้ามันมากจนเกินพอดีก็จะส่งผลเสียแทนที่จะส่งผลดีค่ะ นอกจากนี้เขายังยกตัวอย่างไว้ด้วยค่ะ ที่ค่อนข้างเห็นภาพแล้วก็ชัดเจนเข้าใจง่ายเลยว่า อย่างเช่นสมมุติว่าเรารู้สึกเราทำงาน อืม แล้วเราไม่ชอบงานนี้เลยเราอาจจะคิดในหัวเราว่าไม่ชอบงานที่ทำอยู่ตอนนี้เลย รู้สึกอยากลาออก แต่เราก็พยายามที่จะบอกตัวเอง กลบคำพูดนั้นด้วยคำว่าไม่เป็นไรหรอก โชคดีแค่ไหนแล้วที่มีงานทำ
อืม
อืม มินคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประโยคที่แย่ซะทีเดียวนะ เพราะว่าแวบแรกที่อ่านยังไง เราก็รู้สึกน่าจะช่วยปลอบใจตัวเองได้บ้าง ในวันที่เรารู้สึกเครียดจริงๆกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมินก็คิดในอีกแง่มุมนึงด้วยว่าถ้าเราไม่ได้ยอมรับได้จริงๆว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีงานทำอ่ะ
อืม
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าข้างในเรามันก็ยังพังอยู่ดี
ใช่เหมือนเราหลอกตัวเองเนาะว่าเรายังโอเคอยู่
อืม อืม ใช่เลยค่ะพี่มิ้น
จริงๆคำว่า toxic positivity มันน่าสนใจนะ มันเป็นคำที่มีพลังบวกก็คือ positivity แต่ toxic มันมารวมกัน
อืม อืม เป็นลบกับบวกแบบคำตรงข้ามกันมันอยู่ด้วยกันอะ
ใช่ มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจจังทำไมมันถึงใช้คำว่า toxic ทั้งที่เป็น positivity
อืม
มันก็คือการที่เราฝืนคิดบวกเหมือนที่น้องมินบอกเนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราตกอยู่ในสภาวะของ toxic positivity ค่ะมินก็เลยจะมาแชร์ว่าสัญญาณเตือนเล็กๆเนาะอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เป๊ะทุกข้อที่มินบอกแต่ว่าเอาไว้ checklist ตัวเองว่าเรากำลังตกอยู่ในสภาวะของ toxic positivity หรือเปล่าเนาะข้อแรกเลยค่ะก็คือเราจะรู้สึกผิดที่เสียใจแล้วก็ผิดหวังหรือว่ารู้สึกผิดที่เกิดอารมณ์ทางลบขึ้นสองค่ะเรามักจะหนีหรือปัดปัญหาแทนที่จะเผชิญหน้ากับมันสามซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงไว้หลังคำพูดที่รู้สึกดีเหมือนที่น้องมิ้นบอกว่าไม่เป็นไรหรอกโชคดีที่ยังมีงานทำแต่จริงๆคือเราไม่รู้สึกดีกับงานที่ทำอยู่เลยสี่ค่ะก็คือซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงคล้ายๆกับเมื่อกี้เนาะห้าก็คือแอบต่อว่าหรือตัดสินคนอื่นเมื่อเขาไม่มีความคิดด้านบวกหกอดทนหรือเอาชนะความเจ็บปวด
อืม มินคิดว่าสัญญาณเตือนเนี้ยดีมากๆเลยค่ะที่พี่มินได้นำมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟัง
อืม
เพราะว่าหลายๆคนอาจจะทำไปโดยอัตโนมัติเหมือนอย่างพวกเราที่แบบเล่ากันไปช่วงแรกๆว่าแบบเฮ้ยบางทีเราก็ติดการแสดงออกทางบวกเนอะจนเราแบบไม่รู้ตัวจนเราแบบคิดบวกจนมันกลายเป็นแบบเหมือนธรรมชาติของเราไปแล้วซึ่งบางทีมันอาจจะทำร้ายเราโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้
ใช่ อืม อืม
แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรคะพี่มิ้น Toxic Positivity
อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเราเจอกับเรื่องแย่ๆในชีวิตค่ะน้องมิ้นเช่นตกงานคนรอบข้างก็อาจจะพูดกับเราว่ามองโลกในแง่บวกไว้สิ
อื อืม
มองในด้านดีไว้สิ แน่นอนว่าเขาก็อาจจะหวังดีนะจากคำพูดพวกนั้น แต่ว่ามันอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ปิดกั้นที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริง สองเมื่อเราเจอกับความสูญเสียค่ะ
อืม
คนรอบข้างก็อาจจะบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผล มันเป็นการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดของเขานะ อืม แล้วก็เมื่อเราเจอกับความเสียใจ คนรอบข้างอาจจะบอกว่าความสุขเป็นตัวเลือก ซึ่งมันหมายความว่าในเมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะมีความสุขได้อะ ทำไมไม่เลือกที่จะมีความสุขเนาะ
อืม
เหมือน just stay positive จริงๆความคิดพวกเนี้ยค่ะที่เป็นพลังบวกมันมาจากคนอื่นและคนรอบข้างด้วยนะ เหมือนที่น้องมิ้นบอกว่าสังคมกำลังบอกให้เราคิดบวก ตอนแรกๆเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลาหรอก แต่ว่าจะเป็นคนรอบข้างที่เลือกคำพูดปลอบใจที่มันเป็นพลังบวก ซึ่งมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเอง
อืม
ไม่อยากแสดงความรู้สึกจริงๆออกมา แล้วก็ไม่อยากระบายความรู้สึกกับคนอื่น เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราเกิดความรู้สึกทางลบหรือความคิดด้านลบจะไม่ถูกคนยอมรับ อืม
อืม
เหมือนถ้าเราเลือกจะระบายความรู้สึกกับคนคนนึง บอกว่าเออฉันเสียใจมากที่แมวฉันเสีย เขาอาจจะบอกว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเหตุผลของมัน แต่ไม่ได้เป็นการรับฟังแล้วก็ปลอบใจ
อืม
เราก็จะกลายเป็นว่าเราติดไอ้นิสัยนั้นอะมาด้วย มาใช้กับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นรอบข้างด้วยค่ะ
อืม คุณผู้ฟังก็อาจจะคิดว่าอ้าวแล้วแบบนี้เราจะพูดอะไรกับคนที่กำลังรู้สึกแย่ได้บ้างเพราะดูเหมือนไม่ว่าจะพูดอะไรก็สามารถทำร้ายเขาได้หมดเลยอืมอันนี้เป็นประเด็นที่เป็นปัญหาเหมือนกันเนาะสำหรับมิ้นมิ้นคิดว่าการตั้งใจรับฟังก็เพียงพอแล้วอืมทำให้เขารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงจะรู้สึกแย่เรื่องอะไรเราก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างนะ หรือบางทีเราอาจจะถามเขาไปตรงๆเลยก็ได้ว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอยากระบายหรือว่าอยากได้คำแนะนำเพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจถูกว่าเวลาที่เขาระบายพูดพูดพูดมาเกี่ยวกับว่าเออเขารู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรที่จะแบบพูดหรือว่าเราควรที่จะรับฟังเขาอย่างเดียวเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้แชร์กันมาเยอะแยะเลยเกี่ยวกับสิ่งที่มันทำร้ายเราเนอะการคิดบวกการฝืนคิดบวกอืมพี่มินคิดว่ามันอันตรายยังไงกับตัวเราไหมคะ
อืม อืม แน่นอนว่าถ้าใช้คำว่า toxic มันต้องมีอันตรายอะไรบางอย่างเนาะ
อืม
หนึ่งเลยค่ะก็คือจะเกิดความคิดว่าความรู้สึกลบเป็นที่ยอมรับได้ยาก เมื่อเราเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นน่ะ เวลาที่เราเจอเรื่องทุกข์ใจ จริงๆควรจะรู้ว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันถูกต้องแล้วอะ มันปกติเลย แล้วมันจะโล่งเมื่อได้รับแรง
อืม
support จากคนรอบข้างใช่ไหม แต่ว่า Toxic Positivity มันจะบอกกับคนคนนั้นว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันไม่เป็นที่ยอมรับ เขาก็จะไม่กล้าที่จะระบายความรู้สึกหรือว่าแสดงความรู้สึกจริงๆออกไป
อืม แต่ว่าอืมมิ้นเคยได้ยินประโยคนึงด้วยที่ว่าจริงๆแล้วมันปลอบใจได้มากเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อสักครู่พี่มิ้นเพิ่งบอกไปว่าบางทีอ่ะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันถูกต้องและมันเป็นปกติอืมมิ้นเคยได้ยินคำบอกที่ว่า
อืม
all of feelings are valid
อืมอืมอืม
ก็คือหมายถึงจริงๆแล้วทุกอารมณ์อะค่ะมันถูกต้องแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ในทุกอารมณ์เลยซึ่งเราไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครมาบอกว่ามัน valid อะแบบว่า
อืมอืม
เหมือนกับเราไม่ต้องการการยืนยันจากใครว่ามันถูกต้องอืมจริงๆแล้วเราสามารถรู้สึกได้ทุกอารมณ์เลย
ใช่เลย อย่างที่น้องมิ้นบอกไปเมื่อกี้ว่าความรู้สึกทุกอย่างมันถูกต้องแล้วที่มันเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่า toxic positivity อะค่ะ มันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกผิดหรือว่า guilt จริงๆ อี พี เนี้ยค่ะ สืบเนื่องมาจาก happiness guilt ที่มิ้นไป หาข้อมูลมาแล้วก็เจอคำนี้ที่มันตรงข้ามกันพอดี happiness guilt ก็คือรู้สึกผิดที่มีความสุข
อืม
ก็เลยต้องแสดงออกว่าทุกข์ แต่ว่า toxic positivity คือรู้สึกผิดที่เศร้าเสียใจ แสดงออกทางด้านบวกแทน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราไม่สามารถมองหาแง่คิดด้านบวกของเรื่องที่เจอได้ เราทำผิดอย่างมากเลย อย่างเช่น ถ้าเราตกงานอย่างเงี้ย แล้วเราหาแง่คิดด้านบวกของการตกงานไม่เจอ เราจะแบบผิดมาก เราทำพลาดมากอะไรอย่างเงี้ยสามเลยค่ะ ก็คือการหลีกเลี่ยงอารมณ์ที่แท้จริงของมนุษย์ มันอันตรายมากๆเลยนะ การที่เราหลีกหนีความรู้สึกที่แท้จริงมันที่น้องมินบอกว่ามันถูกต้องแล้วที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าเราหลีกหนีมัน มันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรานะ แล้วมันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ดูเพิกเฉยแล้วก็เย็นชากับสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าเรื่องราวมันจะหนักหนาแค่ไหนเราก็แบบไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงในเมื่อมันส่งผลให้มันมีอันตรายกับเรานะคะ มิ้นกับน้องมิ้นก็จะมาแชร์ทริคเล็กๆเนาะหนึ่งค่ะก็คือจัดการอารมณ์เชิงลบได้แต่ว่าไม่ต้องปฏิเสธมัน เช่นอะไรคะน้องมิ้น
อืม เช่นสมมติว่าเราอาจจะระบายหรือว่าพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นวิธีการเขียนออกมาก็ได้เพราะว่าบางครั้งเวลาที่เรารู้สึกไม่โอเคเวลาที่เรารู้สึกเศร้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีความรู้สึกความคิดอะไรมันเต็มหัวไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบเหมือนจับต้นชนปลายไม่ถูกอ่ะเพราะฉะนั้นการเขียนลงมามันก็จะทำให้เราเห็นความคิดของเราได้ชัดเจนขึ้นแล้วบางทีก็อาจจะทำให้เราเห็นด้วยว่าอ๋อเรารู้สึกแย่เรื่องนี้แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมีคุณค่ามันมีความหมายต่อใจเรา
อืม ใช่ อืม อืม
บางทีมันอาจจะทำให้เราหาวิธีจัดการกับเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ
ใช่เลยค่ะ
อืม
สองคือให้คิดว่ามันโอเคที่จะรู้สึกแบบที่เรารู้สึกโอเคมากๆเลยนะไม่ว่าจะเสียใจ
อืม
ผิดหวังหรือว่ามีความสุขมันโอเคมากๆที่เราจะแสดงออกว่าเรารู้สึกแบบนั้น
อืม
เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะคะเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกเครียดกังวลหรือว่ากลัวอย่าคาดหวังจากตัวเองมากเกินไปว่าฉันจะต้องดีฉันจะต้องรู้สึกแต่บวกสามค่ะเวลาที่คนอื่นทุกข์ใจอ่ะเรารับฟังแล้วก็ support เขาสะท้อนให้เขาเห็นว่าการที่เขารู้สึกแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติ พอยต์หลักก็คือปล่อยให้ตัวเองรู้สึกแบบที่รู้สึกมีความสุขก็ enjoy กับมันเศร้าก็เสียใจร้องไห้ค่ะมิ้นขอยกคำพูดของ Sadness เนาะจากเรื่อง Inside Out อันนี้น้องมิ้นก็รีวิวในใช้ใจดูค่ะ อืมใช่วิเคราะห์ตัวละครอะไรอย่างนี้เนาะเผื่อว่าสนใจเขาบอกว่า
อืม
crying helps me slow down and obsess over weight of life's problems การร้องไห้ค่ะช่วยให้เย็นลงแล้วก็ผ่านปัญหาหนักๆในชีวิตไปได้
อืม
ก็คือ
อืม
รู้สึกอะไรก็แสดงแบบที่ตัวเองรู้สึกได้เลยอืม
ใช่แล้วอีกอย่างจากเรื่องนั้นน่ะจริงๆมินชอบอย่างหนึ่งด้วยที่ว่าพอเขาปล่อยให้ sadness แบบมามาทำงานอะ
อืมอืม
เหมือนกับแบบปล่อยให้ตัวเองมีอารมณ์เศร้าได้อะไรเงี้ยมันทำให้เขารู้ด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วยังมีคนรอบข้างที่คอย support แล้วก็พร้อมจะอยู่ข้างๆเขาซึ่งเออกลายเป็นว่าอืมความเศร้ามันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะแล้วก็สำหรับมินเองมินก็รู้สึกว่าการยอมรับอืมเป็น
อืม
คีย์สำคัญมากๆของการจัดการกับ Toxic Positivity เพราะว่าอย่างมินเองอย่างเงี้ยพอรู้สึกตัวแล้วว่าเออเราติดการคิดบวกติดการแสดงออกทางบวกนะ
อืม
อืมซึ่งการทำแบบเนี้ยมันทำให้มินรู้สึกแย่กว่าเดิมมินก็เลยหยุดแล้วประชุมกับตัวเองอย่างจริงจังเลยว่า
ประชุมเลยนะ
ใช่ประชุมว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราคิดยังไงเรารู้สึกยังไงเพราะบางครั้งที่ทุกอย่างมันเยอะมันล้นอย่างที่มิ้นบอกไปเลยว่าบางทีมิ้นก็จะเขียนลงกระดาษเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นซึ่งพอมิ้นยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยจะสามารถทำให้มิ้นคิดต่อได้ว่าเอาล่ะโอเคเรามาดูว่าเรื่องไหนแก้ไขได้เรื่องไหนแก้ไขไม่ได้ถ้าเราแก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยไปแต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีเหมือนกันที่ว่าถ้าสมมติว่าเราแก้ไขเรื่องนั้นแล้วหรือว่าเราปล่อยวางมันไปแล้วแต่เราก็ยังรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนั้นอยู่อืมมิ้นก็จะเตือนตัวเองตลอดว่าไม่มีอะไรที่อยู่ไปตลอดความเศร้าความเสียใจมันก็จะเกิดขึ้นคงอยู่แล้วก็จะหายไปในที่สุดค่ะก็ขอให้ให้เวลาตัวเองหน่อย
อืมอย่างที่น้องมิ้นบอกว่าน้องมิ้นเขียนลงในกระดาษเนาะคุณผู้ฟังอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันดูแปลกหรือว่าอาจจะยังไม่ได้แพร่หลายเนาะว่าทุกคนจะเขียนระบายความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ย้อนกลับไปในตอนเด็กอะเชื่อว่าทุกคนต้องมี
อืม อืม
moment ที่จดอะไรสักอย่างลงบนสมุดให้เป็น feel นั้นก็ได้ค่ะแบบเราจดเฉยๆเราให้เป็น feel นั้นก็ได้เนาะจะได้รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ดูแปลกอะไรเพราะจริงๆทางทีมงานของเราค่ะทุกคนก็จะมีการระบายลงสมุดหรือว่าพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเป็นการระบายความรู้สึกซึ่งแบบมันทำให้เราเบาลงแล้วก็ปล่อยวางบางเรื่องที่มันปลดล็อกไม่ได้สักทีอะแต่การเขียนไปมันเหมือนที่น้องมิ้นบอกว่ามันเป็นการจับต้นชนปลายให้กับความรู้สึกหรือความคิดของเราได้ดีมากๆเลย
อืม อืม อืม
จากหัวข้อที่เราพูดคุยกันไปในวันนี้เนาะก็คือ Toxic Positivity การที่เราแซงว่าเรามีความสุขในวันที่เราทุกข์ใจอืมทำไมเราถึงควรปล่อยให้ตัวเองรู้สึกแบบที่เรารู้สึก จริงๆพวกเราพูดย้ำกันเกือบทุก อี พี เลยเนาะว่ามันโอเคที่จะรู้สึกแบบที่เรารู้สึกเพราะการที่เราปล่อยให้ตัวเองรู้สึกทั้งบวกแล้วก็ลบอะค่ะมันทำให้เราเย็นลงได้แล้วก็สามารถไปต่อกับชีวิตได้การพยายามที่จะสุขอาจจะไม่ใช่ทางออกของปัญหาเสมอไปมันอาจจะทำลายความรู้สึกทั้งหมดข้างในของเราก็ได้ค่ะ
อย่างที่พี่มิ้นบอกไปเมื่อสักครู่ว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เพิกเฉยแล้วก็เย็นชาไปเลยก็ได้
อืม
ซึ่งใน episode นี้เนี่ยเราก็ได้แชร์กันไปเกี่ยวกับมุมมองของพวกเราต่อ Toxic Positivity อืมหากคุณผู้ฟังนะคะคนไหนมีไอเดียหรือว่ามีข้อคิดเห็นอย่างไรแล้วอยากที่จะแบบพูดคุยแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วก็กับพวกเราก็สามารถทำได้ผ่านการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พวกเรา สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android